สวัสดีครับพี่น้องสู่ทุกคนครับ มื้อนี้นะจ๊ะก็มีโอกาสได้มากราบหลวงพ่อ หลวงพ่อโด่ครับพี่น้องเนาะ หลวงพ่อโด่ ที่วัด สวยๆงามๆครับพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นสิริมงคลในเจ้าของและครอบครัวพี่น้องเนาะ นี่เป็นบริเวณรอบ เจดีย์ บริเวณเจดีย์นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เวลาสิบ่ายโมงแล้วพี่น้องเนาะ เป็นนาฬิกา เป็นนาฬิกาใหญ่ครับ คนเราต้องมีนาฬิกาตรงต่อเวลาที่ดีที่สุดพี่น้องนะ นั่นนี่เรามีนาฬิกาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเรา เพื่อที่จะ บรรลุในสิ่งที่เราเฮ็ดครับ พร้อมกับมีธรรมะ ธรรมะคอยอบรมสั่งสอนเรา เป็นชีวิตจิตใจ ให้เรารักษาศีลรักษาธรรม ศีลแปดก็ดีศีลห้าก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ถ้าไผ ต้องการที่รักษาสิ่งนี้ต้องต้องบวชเข้าไป อยู่ในร่มกาสาวพักตร์นะพี่น้องเนาะ นี่เป็นบริเวณที่ให้พี่น้องมาขออนุญาตกราบ สาธุสาธุหลวงพ่อและขออนุญาตขอถ่ายวิดีโอขอถ่ายคลิปจากหลวงพ่อ ให้ ที่ล่วงเกิดนะณใน เจดีย์แห่งนี้นะพี่น้องเนาะ เป็นสิ่งที่เราควรเคารพบูชาสักการะเป็นอย่างยิ่ง ว่าเราต้อง รักรักษาทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้ยั่งยืนและอยู่ต่อให้ยืนยาวพี่น้องเนาะ เป็นสิ่งสำคัญเราที่เราต้องดูแลไป ช่วยเผยช่วยเผยแพร่ศาสนาไป ช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมทางศาสนาและ ทางหมู่บ้านทางประเทศไทยเรา นะครับ อันนี้ข้างบนนี้ก็จะเป็นภาพพี่น้องเนาะภาพสวยๆงาม ภาพประติมากรรมภาพผนังสวยๆครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายรูปของหลวงพ่อพระครูพินิจ สมาจารย์นะพี่น้องหรือว่าหลวงพ่อโด่พี่น้องเนาะ นี่ครับ ขอกราบสาธุสาธุขออนุญาตหลวงพ่อครับ ข้าลูกหลาน ได้มาล่วงเกินหลวงพ่อลูกหลานขอกราบขออนุญาตหลวงพ่อ สาธุสาธุไว้ในโอกาสนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเป็นองค์พระเก่าแก่ นี่เป็นรอยพระพุทธบาทพี่น้องเนาะ พาพี่พี่น้องมาลอยกราบรอยพระพุทธบาทพร้อม เป็นสิ่งสำคัญ ให้พี่น้องได้เคารพบูชากันนะจ๊ะก็ได้ฝากพี่ฝากน้องกันพี่น้องเนาะ จังใดพี่น้องก็อย่าฟ้าวเบื่อนะจ๊ะครับช่วงนี้ อ่า นี่เป็นตู้พระไตรปิฎกพี่น้องเนาะ พระไตรปิฎกเป็นหนังสือที่เก่าแก่ มาตั้งแต่โบราณโบราณ ที่เก็บไว้ใส่ตู้เป็นอย่างดีพี่น้องเนาะ นี่ครับ กราบหลวงพ่อ กราบพระองค์องค์องค์พระเจ้า เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและแก่ญาติมิตรสหาย รวมถึงเพื่อนๆทุกคนทุกคน ที่เพื่อนร่วมทางเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้นะจ๊ะก็ขอให้พี่น้องติดตามนะจ๊ะไว้ เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ นะจ๊ะที่พยายามหาสิ่งดีๆให้พี่น้องพี่น้องได้เห็นได้ชมกัน พยายามติดตามนะจ๊ะให้แน่ นะจ๊ะก็ขออนุญาต ถ่ายคลิป ลงเพื่อที่จะเผยแพร่ศาสนาไปในในสืบเนื่องต่อไปพี่น้องเนาะ จั่งใดนะจ๊ะขอขอบคุณท่านที่เข้ามาเบิ่ง ติดตามนะจ๊ะมาตลอด ท่านใดที่ยังบ่ติดตามนะจ๊ะก็ขอให้พี่น้องติดตามนะจ๊ะนะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ เออ นะจ๊ะก็เพิ่งมาถึงพี่น้องแล้วมากราบไหว้ ตามใจรักพี่น้องเนาะสิ่งที่เฮาเฮ็ดก็คือเป็นสิ่งที่ดีเฮาก็บ่ได้ลบหลู่ศาสนา จั่งใดพี่น้องก็ ขอให้ ติดตามนะจ๊ะไว้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ เนื่องจากสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเนาะ งดใช้เสียงโดยเสียงดังพี่น้องเนาะ เออน่าจะเอามาขออนุญาตกราบขออนุญาตหลวงปู่หลวงพ่อ หลวงพ่อโด่พี่น้องเนาะหลวงพ่อโด่ เออที่ท่านได้สร้างวัดนี้ขึ้นมาพี่น้องเนาะ อาจารย์ขอกราบสาธุสาธุ เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของและครอบครัว ท่านใดที่มาอนุโมทนาบุญนะจ๊ะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่างกาย สมบูรณ์ สุขสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยปังๆเฮงๆสุขทุกคนครับ อย่าเจ็บอย่าจน มีแต่รวยรวยรวยพี่น้องเนาะ สาธุสาธุครับปังปังเฮงๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ตอนนี้อาจารย์ก็ กราบเสร็จแล้วพี่น้องเนาะ อาจารย์ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามอาจารย์มาตลอดครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอสวัสดี และบ๊ายบายสาธุสาธุครับ